สาร์อาทิตย์ถึงจะมาเล่นกัน นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่เล่นน้ำกัน เต็มไปหมดอาบแดดกันตรงนี้ เสียงเด็ด ของเราก็ที่เล่นน้ำก็จะมีตรงนี้ แล้วก็ว่ายข้ามไปข้ามมาเนาะ เขาไม่เอาทรายตรงนี้เขาให้มันเป็นธรรมชาติ เพราะว่าข้างบนนี้ก็จะเป็นสวนจะเป็นป่าของเขตอำเภอเนาะจัดสรรเขาไม่ให้รบกวน เขาจะเอาแบบธรรมชาติ หมู่บ้านเขาลงมติกันเนาะแล้วก็เขาก็ทำซาวน่าไว้ให้คนในหมู่บ้านเช่า เอ้ยไม่ใช่สิ เออจะเรียกว่าเช่าก็ได้เนาะปีหนึ่งก็200กว่า ก็จ่ายปีละ200กว่า ใครอยากจะซาวน่าก็จองเวลาแล้วก็เอาฟืนมาเอง ก็ประมาณนั้นเนาะเนี่ยไอ้ที่เขาขูดขูดอย่างนี้อย่าไปเดินเด้อเนี่ยลื่นเนี่ยไอ้ที่เขาขูดขูดไว้เป็นไอ้นี่เขาเล่นสกีกันไง เอ้ยเขาเล่นสเก็ตกันไม่ใช่สกีเนาะสเก็ตเนี่ยเขาขูดไว้เล่นสเก็ตกันเขาจะมาเล่นตอนเสาร์อาทิตย์เนาะโอ้ยเดินกันเหนื่อยต่างประเทศจะหนาวแบบนี้หมดทุกประเทศไหมคะ ก็เหมือนกันนะคะ ทุกประเทศนะคะ แต่ว่าจะมากจะน้อยก็อยู่ที่ประเทศนั้นๆว่าแต่ละปีนั้นจะลบมากลบน้อยก็อยู่ที่ประเทศค่ะ คือจะไม่เหมือนกันทุกประเทศเนาะแต่ที่จะเหมือนกันมาก ๆ ก็คือสวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์แล้วก็นอร์เวย์จะเหมือนกันมากสามประเทศนี้ค่อนข้างที่จะหนาวจัดเนาะแล้วก็จะไปทางรัสเซียพวกเนี้ย ไปทางนั้นก็จะหนาวจัด อเมริกาก็จะมีบางช่วงที่หนาวจัด แล้วแต่คือมันกำหนดไม่ได้ แต่ว่าอย่างสวีเดนในรอบ10ปีมีปีนี้ที่หนาวจัดโน่นบ้านหลังนั้นก็หิมะถล่มทลายหลังคาออกมาแล้ว สวัสดี คุณพี่ทนทาน ขอบคุณที่แวะมาค่ะ จะเป็นหิมะตลอดไหม อยู่ถ้าเป็นประเทศนี้อยู่ในประมาณสักธันวามกรากุมภากุมภา3เดือน และหลังจากนั้นก็จะลดลง แต่ก็ขึ้นอยู่อีกนั่นแหละว่าระยะของอากาศแปรปรวนขนาดไหน มันตอบไม่ได้ค่ะคุณยาย มันอยู่ที่ช่วงจังหวะ ขอบคุณพี่ทนทานค่ะ มามามาชมหิมะค่ะ มันขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศ แต่แถบยุโรปจะหนาวหมด แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าปีนั้นๆ มันจะมีมลภาวะของอากาศเป็นอย่างไรบ้าง ที่เขาประกาศว่ามลภาวะเขาเรียกอะไรนะโลกร้อนใช่ไหมเออ นั่นแหละ โลกร้อนอย่างประเทศสวีเดนนี่ก็อากาศแปรปรวนมาก เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝนตก อยู่ในเวลาเดียวกัน นี่ถ้าเกิดลบไอ้นี่ถ้าเกิดบวกขึ้นมาปุ๊บก็จะมีฝนตก แล้วก็จะเฉอะแฉะ แล้วก็จะดำสกปรกพอฝนตกมาปุ๊บ เดี๋ยวก็จะลบ หิมะที่เป็นน้ำแข็งที่เป็นจากฝนตกก็จะแข็งแล้วก็จะลื่น ข้างล่างจะเป็นน้ำแข็งอย่างเหมือนที่เขาขูดอย่างเงี้ย เดินก็ต้องระวัง เขาจะไม่เดินกัน เขาจะเดินขอบแบบเนี้ย เดินขอบที่มีน้ำแข็งแบบเนี้ย เพราะว่ามันจะปลอดภัยกว่า ถ้าเราไปเดินอย่างเงี้ย โอกาสที่จะลื่นล้มเนี่ยเยอะมาก เพราะฉะนั้นเวลาเราเดินตามถนนเนี่ย เขาจะไม่เดินถนนนะ เขาจะเดินขอบถนนแบบนี้ในป่าข้างๆถนนเนี่ยเขาจะเดินอย่างเงี้ย เขาจะเดินแบบนี้ความปลอดภัยมีสูง ก็ คนที่ล้มแต่ละปีมีเยอะแขนขาหักมีเยอะ ถึงจะระวังยังไงก็เนาะ อันตราย อันตรายเยอะมาก ที่เยอรมันใช่ไหม น้องเรก็สวัสดีพี่ทนทานเด้อพี่วินัยเนาะเอ๊ะทนทานกับวินัยคนละคนกันใช่ไหมลืมไป อ๋อใช่ไหมคนละคนกันเนาะพี่วินัยอันนี้พี่วินัยเนาะ ที่เยอรมันเนาะที่นี่ไม่จับต้นไม้เห็นไหมเพราะว่าเขาไม่ได้ตกนานแล้วเนาะ หิมะไม่ได้ตกนานแล้วแต่ว่าเขายังลบเยอะอยู่นานแล้วไงมันก็เลยเป็นอย่างที่บรรยากาศอย่างเงี้ยที่เห็นอยู่เนี่ยเนาะ โอ้ยตั้งนานแล้วยังไม่ชั่วโมงอีกแล้ววันนี้น้ำแข็งตกเออใช่ใช่